ยใช้ไพ่ ใบชา แล้วก็ไพ่เวทมนต์แห่งกระดาษนะคะ สองสำรับนี้นะคะ เบาๆ แล้วค่อยไปแบบตีรายละเอียดเยอะๆในช่วงดวงรายเดือน จันทร์ครุสุริยาคืออะไร เอฟขออธิบายก่อนนะคะ จันทร์ครุสุริยาก็คือจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะคะ หมายเลขสอง ครุก็คือครู หรือพระฤหัสบดีนะคะ ดาวพระฤหัสบดี หมายเลขห้า แล้วก็สุดท้ายสุริยาก็คือ ดวงอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ดาวสามดวงนี้มาอยู่รวมกันในราศีทวาร ราศีทวารนะคะ หรือ คาร์ดินัลนะคะ ราศีคาร์ดินัล หรือราศีผู้นำผู้ริเริ่ม ราศีทวารก็คือเป็น มีอยู่สี่ราศี หนึ่ง เมษนะคะ ราศีเมษ สอง กรกฎ สาม ตุล สี่ มังกรนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส อยู่ในสี่ราศีนี้ หรือ จะอยู่รวมกันกระจุกอยู่ในราศีเดียวก็ได้ ในราศีใดราศีหนึ่งของตุล เมษ มังกร กรกฎ จะถือว่าเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาที่เขาว่ากันว่าเป็นดวงสูง เป็นดวงของผู้มีอิทธิพล เป็นดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จในอนาคตแบบที่ห้ามไม่ได้นะคะ แบบห้ามขัดวาสนาไม่ได้ ต่อให้เกิดมาแบบน้อยนิด ต่อให้เกิดมาแบบอยู่ในลักษณะของบุคคลที่ถูกจำกัดไม่มีต้นทุน แต่สุดท้ายจะแบบเจริญเติบโตยิ่งใหญ่นะคะ เป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ทีนี้ วันที่ สิบเก้า เกือบเกือบเที่ยงคืน ดาว ดาวจันทร์ วันที่ สิบเก้า เกือบเกือบเที่ยงคืน หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้าย ดาวจันทร์จะย้ายตามนะคะ แล้วก็ไปอยู่รวมกันกระจุกในเรือนราศีเมษ เรียกได้ว่าเป็นจันทร์ครุสุริยา โอ้โห ใครที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรแบบนี้นะคะ อู้จันทร์เป็นมหาจักร อาทิตย์เป็นมหาอุด พฤหัสบดีเป็นราชาโชค ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ แบบเลิกคลอดนะ เลิกคลอดอะไรแบบนั้นน่ะ ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะเกิดในช่วงเวลานั้นนะคะ นี่แหละ ทีนี้มันจะส่งผลอย่างไร อย่างไรก็ตามถึงเราจะเกิดมาก่อน นะคะ ถึงเราจะเกิดมาก่อน แต่ดูซิว่ามันจะส่งผลแบบให้เราได้โชคดีโชคลาภอะไรนะคะ Cancer กรกฎ แม่ปู ราศีแห่งความอบอุ่น ราศีแห่งครอบครัว การดูแลนะคะ Cancer ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีจะเข้าเรือนการงาน ดาวพฤหัสบดีจะเข้าเรือนการงานอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวการเงิน อยู่ร่วมกับดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเอง ดาวประจำตัวของตนณเวลานั้นได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค อยู่ในเรือนการงานภพลอยกลางฟ้า อุ้มชีวิตของคุณต้องดี ดีขึ้นในทุกๆด้านเลยแหละ เรามาเปิดไพ่กันนะคะ เปิดไพ่กัน ใช้ไพ่ใบชานะคะ นอนดึกไปด้วยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ใครที่เหนื่อยล้ามากๆ จะนอนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอฟจะตัดคลิปให้ทั้ง สิบสอง ลัคนาเลย จันทร์ครุสุริยา ลัคนากรกฎจะได้โชคลาภใดจากจักรวาลบ้างคะ Sun Sun <laughs> Happiness and Well-being มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากๆเลย และมีความสุขมากกว่าที่เคยมาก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  มีความสุขมากๆ ผ่องใสกลางใจ เพราะว่าดาวพระเสาร์เลิกเล็งรักนะคะ เลิกอกแตก เลิกทุกข์ใจภูเขาไม่ทับอกอีกแล้วนะคะ ภาระใดๆอะไรที่เคยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณน่ะ ทุกข์ใจ แบกรับ แบกอะไรก็ไม่รู้มากมาย เหนื่อยล้า จะหายไปทั้งหมดเลย แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นมาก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  แสงอรุณขึ้นแล้ว แสงสุริยาขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินก็เป็นมหาอุดด้วย ชีวิตของคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกทิศทาง แล้วก็มีความสุขมากๆเลย แบบที่ไม่เคยรู้สึกมา สอง ปีครึ่งหรือ สาม ปีที่ผ่านมานะคะ เงินมรดกชัยชนะและโชคลาภนะคะ เงินมรดกชัยชนะแล้วก็โชคลาภ มีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์จะได้การจัดสรรปันส่วน เงินก้อนใหญ่มรดกทรัพย์สินอะไรที่ครอบครัวแบบมีอยู่นะคะ แล้วก็จะได้ชัยชนะมีโชคมีลาภเข้ามา ไม่ว่าจะแข่งขันในเรื่องงาน ในเรื่องการแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรคุณจะโดดเด่นมากๆ ดาวพฤหัสอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะคะ คุณจะมีอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงในทิศทางที่ดี ทำงานได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรจะได้มาซึ่งเงินทองที่มั่งคั่ง มั่งมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะ แบกมาเต็มเรือเลย เรือลำนี้แบกโชคแบกลาภมาด้วย Breathe ประสบความสำเร็จในการเอาชนะกับปัญหา ไม่ว่าจะเจอปัญหาและอุปสรรคใด คุณจะสามารถเอาชนะได้ทั้งหมดเลย คุณแก้ได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลยที่คุณต้องกลัว ไม่มีอุปสรรคใดเลยที่ต่อต้านคุณจากความสำเร็จได้ โอ้ ไพ่พิเศษ <laughs> บางคนได้แต่งงาน บางคนได้เจอความรักแท้ บางคนได้ถูกมั่นหมาย คุณจะต้องได้รับความเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ได้อัญมณีเครื่องประดับอันมีค่า ได้รับการให้เกียรติจากคู่ครองจากคนรัก นะคะ แม้ว่าดาวพระเสาร์จะเป็นดาวคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะก็ตาม แต่ไปทำการโยกกับดาวแบบไปอยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่ แล้วก็โยกกับคู่มิตรใหญ่ แล้วก็โยกกับพระฤหัสบดีนะคะ โยกกับอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟ โยกกับพุธซึ่งเป็นดาวคู่สมพลน่ะ คุณก็อาจจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างนั่นแหละที่คุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคในความรัก แต่สุดท้ายมันจะลงเอยด้วยคุณได้ได้รับความภูมิใจ ความสุข ความเป็นอยู่ที่ดี ความพึงพอใจนะคะ คู่ครองจะแบบดูแลคุณดี คู่ครองจะให้อะไรรางวัลดีๆกับคุณ ให้ของขวัญ ให้เกียรติด้วยนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภที่เป็นจากคู่ครองอะ คู่ครองจะสนับสนุนและ support และตัวคุณเองก็จะได้จากตัวเองด้วย มรดกก็มาจากเรือนมรณะเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนมรณะ ดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินของดาวพระเสาร์เอง ดาวพระ ดาวคู่ครองของคุณไปอยู่ในเรือนการเงินของดาวคู่ครองเอง แล้วก็ส่งอิทธิพลมาถึงเรือนการเงินของคุณ คุณจะมีความมั่นคงขึ้นมากๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วโดยเฉพาะเงินที่มาจากคู่ครองหรือผู้อื่นก็ได้ คู่ค้า คู่ลงทุนอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวพันกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา งานเบื้องหลัง งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ งานที่เป็นการแบบ healer เยียวยานะคะ ได้ทั้งหมด งานเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารหรือกฎหมายนะคะ ได้ดีทั้งหมดเลย ฉวยโอกาสให้ได้นะคะ ฉวยโอกาสให้ได้ โอกาสมาแล้วนะคะ Tiger บางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณและเป็นโอกาสขนาดใหญ่ เป็นครั้งนี้ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าครั้งนี้จะมีโอกาสแบบมหึมาเข้ามาหาคุณ ถ้าไม่กล้าทำอะไร มันจะมาแล้วมันจะลอยออกไป มันจะมาแล้วมันจะลอยออกไป แต่ถ้าคุณกล้าฉวยโอกาส คุณกล้าริเริ่มทำอะไรที่บางครั้งบางทีคุณอาจจะกลัว คุณอาจจะไม่มั่นใจอยู่บ้างแหละ แต่สุดท้ายมันจะสำเร็จ มันจะพาคุณไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จแน่ๆ แน่นอนเลยนะคะ กล้าที่จะฉวยโอกาสนะคะ กล้าที่จะมองเห็นโอกาสที่ผู้อื่นเสนอ ผู้ใหญ่ที่คอยให้งานใหม่ๆกับคุณ ชักชวนคุณไปทำงานเพิ่ม ไปรับงานเพิ่ม มีเพื่อนฝูงเข้าหา แล้วดึงคุณไปทำอะไรดีๆ ซึ่งคุณอ่ะได้รับสิ่ง ที่เป็นความเมตตากรุณาจากผู้อื่นมากๆเลยกัลยาณมิตรดี จะเจอเพื่อนแท้ จะเจอเพื่อนดี จะเจอผู้ใหญ่ให้ความเมตตา อุปถัมภ์ดวงถูกอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วจะมีคนแบบมาเสนอให้คุณทำอะไรบางอย่าง แล้วบางทีคุณอาจจะกลัว บางทีแล้วมันอาจจะเป็นโอกาสใหญ่ๆก็ได้ที่คุณจะได้แสดงผลงานให้รับไว้ได้เลย ไม่ต้องกลัวแล้วคุณจะทำได้แน่ๆ ศักยภาพของคุณดีมาก ดาวจันทร์เหมือนจะเป็นดาวเล็กๆ แต่แท้ที่จริงส่งอิทธิพลต่อมนุษย์บนโลกที่สุดส่งอิทธิพลต่อโลกใบนี้ที่สุด มีแรงดึงดูด ดึงดูดน้ำในมหาสมุทรได้ และส่งผลต่อสภาวะอารมณ์นะคะ แม้ว่าจะเป็นแบบเรื่องของวันอะไรอะ ก็กำหนดโดยจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เนี่ยคุณน่ะทรงพลังและทำได้ทุกอย่าง อย่าแบบจำกัดความสามารถของตัวเอง คุณมีความสามารถเยอะ แต่คุณน่ะชอบแบบไม่เชื่อมั่นนะคะ ตัวคุณน่ะทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ ที่ผ่านมาคุณก็ทดสอบตัวเองแล้ว คุณทำอะไรมาเยอะแล้วนะคะ และผ่านได้ทุกอย่างด้วย อะไรที่คุณว่ายาก หรือคนอื่นว่ายาก คุณกลับทำได้ดีนะคะ มีอะไรที่ไพ่ใบชาอยากจะตักเตือนหรือว่าแนะนำชาวกรกฎบ้างคะ แผนไม่สำเร็จ <chuckles> แล้วก็ระวังด้วยว่าบางครั้งบางทีนะ คุณมีความสำเร็จ แล้วก็คุณมีแผนบางอย่างที่ไม่สำเร็จเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จตามแผนหรอกนะคะ อันตรายโดยเฉพาะเรื่องเงิน ได้เวลาออกจากสถานการณ์นะคะ บาง บางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปตามแผน บางสิ่งบางอย่างจะมานอกเหนือจากแผน แต่ไออะไรที่แบบนอกเหนือจากสิ่งที่คุณวางไว้กลับสำเร็จน่ะ บางครั้งอะ ณ เวลานี้คุณตั้งใจจะทำอะไร วางแผนชีวิตว่าจะทำอะไร มันพลิกหมดเลย แต่ว่ามี กลับมีโอกาสอย่างอื่นมาให้คุณ แล้วคุณน่ะก็ต้องรับโอกาสใหม่นั้นแทน แต่โอกาสใหม่ที่คุณไม่ได้วางไว้นั่นแหละกลับสำเร็จนะคะ แล้วก็ให้ระวังอันตรายเกี่ยวกับเรื่องเงิน โชคลาภและเรื่องของเงินจะเข้ามาเยอะก็จริง แต่อาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะคะ มันจะเจอสถานการณ์สุริยคราสในช่วงเวลานี้เร็วๆนี้แหละ สุริยคราสวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์การแบบจ่ายเงินก้อนใหญ่ เสียเงินก้อนใหญ่นะคะ เตรียมตัวจ่ายในบางคนน่ะ ถ้าไม่มีอะไรให้จ่ายก็เตรียมตัวไว้จ่ายก็ได้นะคะ เอาไปทำอะไรดีนะ เอาไปซ่อมบ้าน เอาไปปรับปรุง รีโนเวท เอาไปซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อทองซื้ออะไร หรือแบบทำบุญกับพ่อแม่อย่างนั้นก็ได้นะคะ มันจะเป็นการฟาดเคราะห์ไป ไม่มีเกณฑ์จ่ายเงิน ได้มาซึ่งเงินแต่ก็มีเกณฑ์เลยว่าจะมีอันตรายเรื่องเงินเข้ามาเหมือนกัน โอ้ เงินเข้าแล้วก็มีเงินออกนะคะ ได้เวลาออกจากสถานการณ์ แล้วบางสถานการณ์ที่แบบแย่ๆ บางทีคุณต้องเลือกที่จะออกมา บางคนชาวกรกฎเหมือนกับทนอยู่กับงานเก่าๆที่ คุณไม่สามารถที่จะรองรับน้ำฝนได้มากเท่าที่ควรน่ะนะคะ ภาชนะที่เป็นงานนั้นน่ะ ไม่อาจที่จะเป็นช่องทางให้คุณได้มาซึ่งแบบความมั่นคงและความสำเร็จ ก็ต้องตัดสินใจเปลี่ยน อาจจะต้องตัดสินใจเปลี่ยน อาจจะต้องตัดสินใจกล้าที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ กล้าคว้าโอกาสใหม่ๆ บางคนชาวกรกฎชอบความมั่นคงไงคะ เป็น เป็นภพเรือนแห่งความมั่นคงพันธุ เป็นภพเรือนของราก อยู่ตรงไหนก็อยากอยู่ตรงนั้นไปนานๆ ทำอะไรก็อยากจะทำให้เป็นไปตามแผนที่ตัวเองเคยปรารถนา อยากแบบอยู่ตรงนี้อ่ะ ทนเพื่อให้มันดีขึ้นให้ได้ ไม่ว่าในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งความรัก คุณอาจจะต้องออกจากแผนการเดิมของคุณนะคะ ในช่วงหลังจากนี้อีกไม่นานหรือบางคนออกมาแล้ว คุณอาจจะต้องออกจากแผนเดิมที่คุณเคยอยากได้ อยากทำงานนี้ไปจนถึงระดับสูงๆ ได้แบบตำแหน่งที่คุณเคยปรารถนาในที่แห่งนี้ แต่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตที่แท้จริงของคุณ บางคนก็อาจจะต้องออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ เนี่ย บางคนจะต้องออกจากสถานการณ์นั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องการงาน หรือเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังว่ามันจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินก้อนใหญ่หลังจากนี้ แต่หลังจากนั้นมันจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้เสียเงิน หลังจากที่ได้จ่ายเงิน ลงทุนอะไรบางอย่าง หรือจ่ายเงินเพื่อการเดินทางโยกย้าย จ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่าง จ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมอะไรบางอย่าง คุณจะได้โชคมามากมายเลยหลังจากนั้นนะคะ เหมือนทุกขลาภต้องเจอทุกข์ก่อนแล้วเจอลาภทีหลังนะคะ เรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษกันนะคะ เวทมนต์กระดาษจะบอกอะไรชาวลัคนากรกฎบ้างคะปลายทาง บางทีชาวลัคนากรกฎก็มาถึงปลายทางที่คุณจะต้องออกจากสถานการณ์เดิมๆแล้วนะคะ ไปสู่อำนาจที่มากกว่า เลือกอำนาจที่ตัวเองจะต้องเลือก <laughs> เลือกอำนาจของตน เลือกอยู่ในที่ที่ตนมีอำนาจ เลือกอยู่ในที่ที่ตนสบายใจนะคะ เรียกคืน power reclaim your power กักตัวขัดสน อย่ากักตัวอยู่ในความขัดสนนะคะ จงปกป้องตัวเองด้วยการกล้าผจญภัยในบทบาทใหม่ๆ บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะต้องเจอความทุกข์มากๆในเรื่องงาน เพื่อให้คุณออกมาทำอะไร ที่คุณมีอำนาจทางการเงินมากกว่า บางทีเนาะ เหมือนว่านั่นแหละนะคะ บางครั้งคำสาปก็เป็นปาฏิหาริย์ปลอมตัวมานะ ดวงคุณกำลังจะดีขึ้น เขาต้องส่งความขัดสน ความเดือดเนื้อร้อนใจ ความยาก ความทนไม่ไหว ให้เพื่อให้คุณทนไม่ไหว เพื่อให้คุณออกจากสถานการณ์เดิมๆ และให้คุณไปสู่อำนาจใหม่ที่แท้จริง ให้คุณไปสู่ภาชนะใหม่ ไปสู่แบบผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ ตรงที่ตรงนี้ขาดแคลนเกินไปที่คุณจะเก็บเกี่ยวชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ คุณต้องไปหาแผ่นดินใหม่อ่ะ คุณต้องไปหางานที่ดีขึ้น คุณต้องกล้าเปลี่ยน คุณต้องกล้าเลือกเส้นทางด้วยตัวเอง ซึ่งมันขัดต่อจิตวิญญาณภายในที่คุณเป็น comfort zone อ่ะ คุณชอบอยู่นิ่งๆ คุณชอบทำอะไรแบบที่คุณเคยทำมาก่อนแล้ว อะไรแบบนั้นนะคะ คุณไม่อยากที่จะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เนี่ย ไพ่ออกมาบอกเลยว่า ถ้าหากคุณไม่ยอ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่กล้าเปลี่ยน คุณจะโดน คุณจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตาที่เขากำลังปกป้องคุณอยู่น่ะ เหมือนเขาทำร้ายให้คุณอึดอัด เหมือนเขาทำร้ายให้คุณแบบเดือดร้อน เหมือนเขาทำร้ายให้คุณเหนื่อยล้า จนคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ เพื่อให้คุณกล้ารับโอกาสที่ดีกว่า แล้วในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าคุณรู้สึกไม่มีความสุขในความรัก นั่นก็เพราะว่าโชคชะตาต้องการให้คุณเลือกจบสิ้น หรือเลือกกล้าที่จะมีอำนาจในการเลือกความปรารถนาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาที่จะอยู่ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข หรือความปรารถนาที่จะแบบเจอกับเส้นทางที่ใช่ของตัวเองอย่างแท้จริง และกล้าเลือกออกมาจากแบบกรงขังแห่งความทุกข์แห่งความขัดสน เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีของความรักรออยู่ โอกาสที่คุณจะจะพบกับแบบความสุขอย่างแท้จริง โชคลาภทางความรักอย่างแท้จริงกำลังจะเข้ามา อะไรทำนองนั้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่เป็นชาวกรกฎที่กำลังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ คุณมาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบถูกบีบแล้ว ถูกบีบให้คุณกล้าเดินทาง ให้คุณ ให้คุณกล้าผจญภัย ให้คุณกล้าออกจาก comfort zone นะคะ แล้วคุณจึงจะได้โอกาสในการได้มาซึ่งสิ่งใหม่ๆ คือแบบถ้าทำอะไรเดิมๆอ่ะ ถ้ามัวแต่ทำอะไรเดิมๆ มันไม่มีทางที่จะหาช่องทางในการได้มาซึ่งสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณไม่อยากออกจากงานเดิม คุณลองทำอะไรใหม่ๆ ออกจาก comfort zone กล้าพูดให้มากขึ้นไหม ลองไลฟ์สดขายของ ลองแบบเปิดร้านในช่องทางที่แบบไม่จำเป็นที่ต้องแบบพูดคุยกับลูกค้าอะไรมากมาย ลองดูไหม เพราะว่าจะได้หาช่องทางรายได้ที่มากกว่างานประจำ กล้าที่จะคว้าโอกาส มีผู้ใหญ่เมตตาเรียกตัวมาทำงาน เรียกตัวมารับจ็อบเพิ่ม รับงานเสริม ทำอะไรที่แบบออกจาก comfort zone ลองกล้าทำดูไหม เพราะว่าการที่กล้าที่จะรับโอกาสใหม่ๆเท่านั้น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจึงมีช่องทางในการถาโถมชีวิตที่ดีขึ้นให้กับคุณ คุณต้องกล้าเริ่มต้นเท่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะโยนวาสนาดีๆนะคะ เข้าใส่คุณได้ และความรักก็เป็นเหมือนกันเลย คุณต้องกล้าที่จะเลือกเส้นทางด้วยตัวเองเท่านั้น คุณจึงจะได้เส้นทางที่ ที่ใช่ของคุณอย่างแท้จริงนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชาวกรกฎก็ยังคงเจอกับเรื่องที่ต้องตัดสินใจ บางคนตัดสินใจได้แล้วก็ไปโลด ไม่ต้องรอเสียเวลา บางคนตัดสินใจออกมาจากจุดเดิมๆ ก็เตรียมรับความเป็นอยู่ที่ดี แต่บางคนที่อยู่ในลัคนากรกฎในแบบท้ายๆองศาหน่อย กำลังเจอเลยกับภาระแห่งความตัดสินใจ ภาระแห่งความกลัวๆกล้าๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ ไม่ว่ายังไงแหละ ถ้าคุณเริ่มต้นทำอะไรและกล้าหาญรับโอกาสชีวิตของคุณต้องดีขึ้นในทุกๆทางแน่ๆนะคะ